สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์อีกครั้งนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ โอ้วันนี้ผมได้ไม้สวยมานะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าชมนะครับ เผื่อว่ามีท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะประชุมนะครับ โต๊ะประชุมยาวสามเมตรห้าสิบนะครับนี่ครับ ยาวสามเมตรห้าสิบยาวเลยนะครับ ยาวสามเมตรห้าสิบและกว้างนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ กว้างหนึ่งเมตรยี่สิบยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ จะบอกว่าตัวนี้ไม้ลายสวยมากครับ นี่เลยนะครับผม ไม้ลายสวยมากนี่ครับ อ่า ถ่ายวิดีโอให้ดูแบบนี้เลยนะนี่ครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เป็นโต๊ะประชุมหรือโต๊ะทานข้าวก็ได้ครับ แบบนี้ครับ สิบสอง สิบสี่ ที่นั่งครับ สบายสบายนะครับผมนี่ครับ ลายแบบนี้นะครับ เป็นไม้มะค่าแท้ๆเลยนะครับ ขาก็จะเป็นขากึ่งนะครับผม เป็นขากึ่งนะครับ กว้างนะครับ อีกครั้งนะครับ กว้างนะครับ เอ่อ หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ ลายอย่างนี้เลยครับ ลายสวยอย่างนี้เลยครับ อ่า ท่านถ้า ถ้าท่านชอบหรือตามหาแบบนี้อยู่นะครับผม เรามีให้ชมให้เลือกให้ชมที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ครับ สวัสดีครับผม